สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติวัดไต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ถึงยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมือง มีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และจะได้นำเสนอพระราชกรณียกิจในวันต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบ และศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยสัวหลัก 22 เมืองวังเวียง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
วันที่ 23 เมษายน 2568 เวลา 8:40 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์ไปสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์ นางปานียาท่อตู้ รองประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา 9:45 นาทีประทับรถไฟลาวจีนเที่ยวที่ 492 เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ใช้เวลาเดินทาง 52 นาที เป็นทางเดินรถไฟสำหรับรถไฟฟ้ารางหนัก มีสายไฟฟ้าแรงสูงตีขนานอยู่เหนือราง ระบบรถไฟฟ้าใช้วิธีรับไฟฟ้าจากด้านบนด้วยแหนบรับไฟ ขบวนรถมี 2 แบบ คือขบวนยาว ตู้โดยสารมีตั้งแต่ 11-20 ตู้ ความยาว 518 เมตร จุผู้โดยสารได้ 1,102 คน และขบวนสั้นมีตู้โดยสาร 9 ตู้ ความยาว 234 เมตร จุผู้โดยสารได้ 720 คน เส้นทางผ่านเทือกเขาสูง เส้นทางนครหลวงเวียงจันทร์บอเต็นมีความยาว 430 กิโลเมตร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีรถไฟวังเวียงในเวลา 10:40 นาที นายคำพันธ์ สิทธิคำพาเจ้าแขวงเวียงจันทร์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเวียงจันทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบ โรงเรียนนี้ตั้งเมื่อปี 2519 เดิมเป็นโรงเรียนวัฒนธรรมชนเผ่าเด็กกำพร้า ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครั้งแรกของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี 2533 ผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล 12 ล้านกีบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำเงินดังกล่าวไปสร้างเรือนนอนในโรงเรียนและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบอีก 10 ล้านกีบเพื่อก่อสร้างเรือนนอนเพิ่มเติมพระราชทานชื่อว่าอาคารสิรินธรต่อมาปี 2535 ได้พระราชทานหอพักอ่างเก็บน้ำฝน และพระราชทานแนวทางการดำเนินงานความร่วมมือไทยลาว ชื่อโครงการส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนวัฒนธรรมชนเผ่าเด็กกำพร้า มีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.เป็นหน่วยประสานการปฏิบัติงาน และการก่อสร้างสาธารณูปโภค เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในโรงเรียน และชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนและชุมชน ต่อมาปี 2555 พระราชทานทุนการศึกษาแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 10 คน ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยบูรพา และพระราชทานเรือนนอนสิรินธร1หลัง เรือนเรียนรู้ห้องคอมพิวเตอร์1หลัง และปี 2557 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ติดตั้งคอมพิวเตอร์ 20 เครื่อง พร้อมโต๊ะและเก้าอี้ และเครื่องอุปกรณ์ EDLTV 1 ชุด รวมทั้งพระราชทานพระราชานุญาต ให้ทำโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ ด้านการปฏิบัติการทดลองวิทยาศาสตร์ ให้แก่โรงเรียน ตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน โอกาสนี้นักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทาน 8 คน เฝ้าทูลละอองพระบาท เป็นนักเรียนที่ได้รับทุนเมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมโรงเรียนวันที่ 12 มกราคม 2567 มีพระราชดำริให้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริทำโครงการพระราชทานความช่วยเหลือ ด้านแนะแนว และมอบทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี ให้แก่นักเรียนทั้ง 8 คน ไปศึกษาต่อระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สถาบันเทคโนโลยีจิรดา 2 คน สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม 3 คน และสาขานิติวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา 3 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดหาน้ำดื่มสะอาด ตามโครงการระบบประปาและน้ำดื่มสะอาด สำนักงานกปร.ดำเนินการ ได้รับพระราชทานชื่อว่าน้ำดื่มมิ่งมิตร พร้อมปรับปรุงและซ่อมแซมโรงกรองน้ำดื่มมิ่งมิตรให้แก่ครูและนักเรียน ผลิตน้ำดื่มได้ 80-100 ถังต่อวัน แล้วทรงเปิดอาคารห้องประชุมโรงเรียน เป็นอาคารชั้นเดียว ใช้สำหรับการประชุม พร้อมทั้งได้ต่อเติมห้องพักครูด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 เมื่อปี 2537 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 มีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 ตามคำกราบบังคมทูลขอพระราชทานของนายไกรสรพรหมวิหาร ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขณะนั้น โครงการนี้มีพื้นที่ 325 ไร่ มีลำห้วยสองสาย คือห้วยซอนและห้วยซัว พร้อมตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการขึ้นในรูปแบบคณะทำงานฝ่ายไทย มีสำนักงานกปร.เป็นหน่วยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ และสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ ส่วนคณะทำงานฝ่ายลาว มีกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ นครหลวงเวียงจันทร์ และเมืองนาสายทอง ร่วมกันกำหนดนโยบาย วางแผน และบริหารงานโครงการอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะเช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนา อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ประสบผลสำเร็จแล้วในประเทศไทย จัดกิจกรรมเช่น สาธิตด้านการประมง ปศุสัตว์ พัฒนาที่ดินและพัฒนาด้านพืช การผลิตพันธุ์ปลาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ และฝึกอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรที่มาศึกษาดูงาน มุ่งเน้นเกษตรกรในหมู่บ้านเป้าหมายรอบศูนย์ ที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานก้าวหน้ามาตลอด โอกาสนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์ครอบครัวเกษตรกรต้นแบบใน 8 หมู่บ้านรอบศูนย์ ที่ได้รับการส่งเสริม และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จ 5 ด้าน 38 เรื่อง ได้แก่เกษตรกรต้นแบบด้านประมง ด้านปศุสัตว์ ด้านวิชาการเกษตร ด้านเกษตรผสมผสาน และด้านชลประทาน รวมถึงแผนการดำเนินงานด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของกรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช การจัดทำแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการ รวมทั้งทอดพระเนตรผลผลิตของเกษตรกรที่หลากหลาย เป็นแหล่งอาหารให้แก่ครอบครัว และสร้างรายได้เสริม ทำให้เกิดความมั่นคงในการดำเนินชีวิต ศูนย์แห่งนี้จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งไมตรีจิตมิตรภาพ และความร่วมมือที่ดีระหว่างสองประเทศ การเสด็จพระราชดำเนินโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบ และศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยสอนห้วยซัว หลัก 22 ครั้งนี้ ทำให้เห็นว่า ลาวพยายามส่งเสริมและแก้ปัญหาด้านการศึกษาให้แก่เด็กตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษา ปลูกฝังนิสัยทั้งด้านวิชาการ การเกษตรและบัญชี รวมทั้งให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพและสุขภาวะ เพื่อสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ เป็นรากฐานของประเทศ ที่สำคัญยังสนับสนุนการศึกษาเพื่ออาชีพ เน้นด้านเกษตรกรรม เพราะเกษตรกรเป็นกำลังสำคัญในการผลิตอาหาร หากมีทุนมาก นอกจากจะมีผลผลิตไว้บริโภคเองแล้ว ที่เหลือกินยังสามารถนำไปจำหน่าย เป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนได้ด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 17:20 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ประธานมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คณะมูลนิธิพระดาบส มูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์และสมาคมนิสิตเก่าอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลสุนทราภรณ์หรรษาเพื่อพระดาบส สมทบทุนการศึกษาของโรงเรียนพระดาบส นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะข้าราชการ ผู้นำกลุ่มเกษตรกร และกลุ่มผู้นำแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทราเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา